คลิปนี้ผมโดนเอรันดอร์ฝั่งตรงข้ามเปิดระหว่างที่ผมกำลังวิจัยฉลามสายขวานบวกบูรามาศาสตร์ที่ถูกปรับมาใหม่ใน patch นี้ คือปกติจะเคยเจอแต่คนที่เกมนำแล้วก็พิมพ์มาใช่ไหมครับ แต่คนนี้เขาพิมพ์มาเปิดผมตั้งแต่ที่เกมยังไม่เริ่มเลยครับ แสดงว่าเขาน่าจะแน่จริง แต่ก็พอเข้าใจได้ครับ เพราะว่าเอรันดอร์ตอนนี้ชนะหมดเลย และคลิปนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ ผมมากับน้องฉลามน้อย และคลิปนี้น้องฉลามก็เดือดด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นเลยทุกคนอย่างนี้ต้องไปรอดูในตัวเกมเลยครับว่ามันจะเดือดแค่ไหนไปครับผมสร้างช่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนโซโล่ขึ้นคอนขึ้นซูขึ้น100 ดาวได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับและทุกคนสามารถทำได้เพื่อนๆตอนนี้ผู้ติดตามผม 100,000 แล้วขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับมุ่งหน้าสู่ 200,000 ผู้ติดตามไปด้วยกันฝากวัยรุ่นย่ำกระหม่อมกดติดตามเบสหนึ่งทีแล้วไปลุยคอนเทนต์กันเลยนะครับอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองทำไม่ได้นะเว้ยเพื่อนสู้ก่อน
อย่าเพิ่งข้ามนะครับทุกคนเบสขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ที่สายเปย์เกมไว้วางใจกันที่สุดและตอนนี้คนเติมที่นี่เยอะมาก การันตีจากผู้ใช้จริงถึง 300,000 คนรวมถึงตัวผมด้วย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย แล้วก็ไว้วางใจได้ตลอด 24 ชั่วโมงเบสบางทีเบสเติมเป็น stream เลยคนดูก็รู้ และขั้นตอนนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับคือการใส่ Code MYRMIE001 ข้างบนจอที่ขึ้นไว้ตรงนี้นะครับจะทำให้เขา support เบสต่อนะครับเบสจะได้มีกำลังใจลงคลิปให้คนดูดูแบบนี้นานๆนะครับเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay นะครับไปดูเกมกันต่อเลย
ก่อนที่จะไปดูในตัวเกมนะครับก็ขอพาเพื่อนๆมาดูในส่วนของหน้า draft กันก่อนนะครับครับตอนนี้ฝั่งเขาก็แบนไปที่มูลาตีมี่แล้วก็เอลสูนะครับฝั่งเราก็เป็นลูอี้แวนแล้วก็ซินเทียเข้าใจได้ครับฝั่งเราแต่ตัวละครฝั่งเขาจริงๆก็เอลสูก็เก่งครับตีมี่ก็แบนประจำอยู่แล้วแต่ว่ามูลาไม่ค่อยเห็นคนแบนเท่าไหร่ครับก็ไม่รู้ว่าแบนทำไมแล้วครับแต่ตอนนี้ฝั่งเขา
โอเค
first มาเป็นลิเลีย ฝั่งเราก็เป็นแรสนะครับก็เป็นคู่ปรับกันอยู่แล้วนะครับแรสก็เอามาเคาน์เตอร์ลิเลียนะครับส่วนเราก็เลือกจะมาเป็นไฮยาเตะก่อนครับแต่ว่าตอนนี้จริงๆแล้ว carry ก็จะเหลือพวกแบบคาเฟนี่วิปอะไรเงี้ยครับไฮยาเตะอะไรพวกนี้เนาะถ้าเกิดว่าส่วนใหญ่ที่ไม่มีเอลสุกับแวนแล้วอะไรเงี้ยครับก็ต้องมาลองดูกันอีกทีนึงตอนนี้เขาหยิบมาเป็นเฟนดิกนะครับอีก3 2 1ของกบมาเป็นกบนะครับทีนี้ตรงเราก็ต้องมองไปที่โตโร่นะครับสำหรับผมนะอันนี้ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้จำไม่ได้นะว่าเกมนี้เล่นตัวอะไรบ้างนะครับเป็นนี้เบสกลับมาย้อนภาคเนาะผมมองไปที่ตัวที่จะยืนรับกบได้ก็จะมีพวกโตโร่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่นี้เป็นอาดูอินนะอันนี้คนดูทางบ้านนะครับต้องบอกก่อนอันนี้ไม่ได้รู้จักนะครับก็เข้ามาเล่นกับคนดูทุกวันนะครับไม่จำกัด rank ไม่จำกัดดาวไม่คัดตำแหน่งไม่คัดคนนะครับน้องฉลามน้อยหยิบมาเป็นซูก้านะครับแล้วตอนนี้ก็เบสต้องเป็นคนเลือกคนสุดท้ายนะครับจริงๆผมตั้งใจที่จะหยิบฉลามมาอย่างเงี้ยมันแพ้นะครับเบสบอกก่อนแต่ว่าผมอ่ะอยู่ในช่วงที่กำลังจะวิจัยเซตขวานะครับว่ามันเล่นได้ทุกตาหรือเปล่าก็เลยอ่ะหยิบเซตขวามาลองดูแล้วแต่ว่าจริงๆเกมนี้จริงๆแล้วถ้าจะฟังเป็นความรู้นะครับโหวันนี้เบสติดอ่างขออภัยด้วยนะก็คือ <laughs> ปกติยังไม่ติดนะครับจริงๆแล้วฉลามอะครับมันจะเป็นตัวที่แพ้เอรันดอร์ครับแต่ว่านอกนั้นนะผมมองว่าได้หมดนะในเกมนี้ใช่อาจจะเล่นกับเฟนิกยากๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้ามองไปที่ตัวละครทั้งสองทีมก็คือเอรันดอร์ชนะหมดเลยครับอันนี้ถ้าเกิดว่ามองในมุมมองของเอรันดอร์นะชนะหมดเลยครับเพราะว่าแบบชนะอาดูอินอันนี้คนดูรู้อยู่แล้วเนาะชนะฉลามคนดูน่าจะรู้อยู่แล้ว นะครับแล้วก็ ชนะแพนด้าในช่วงต้นถึงกลางๆเลยแต่ว่า late อะแพนด้าเหยียบเอรันดอร์ได้แต่ก็ชนะแรดไหมอันนี้ก็อยู่ที่เชิงนะครับถ้าเกิดว่าเอรันดอร์เกมนำหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ต้องดูที่เชิงด้วยถ้าแรดไม่เกิดไหมแต่จริงๆแล้วแรดก็สามารถโป้งเดียวเอรันดอร์ได้แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ตัวที่แบบโอ้เอรันดอร์เจอแรดเล่นไม่ได้เลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับก็อยู่ที่เชิงกันไปส่วนฮายาเตะก็แพ้เอรันดอร์ขาดลอยครับก็ประมาณนี้นะสำหรับฮีโร่5ตัวที่เลือกมาฝั่งเขากับฝั่งเราเนาะส่วน offlane ก็แพนด้ากับเรียวมะนะครับก็ถือว่าทรงๆครับต้นเกมก็เป็นเรียวมะนะครับ6เรียวมะประมาณ70นะครับแพนด้าประมาณ30ไปก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่า มีของช่วงกลางๆ late ๆผมว่าแพนด้าก็ไม่ได้กลัวเรียวมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตามตัวครับแรดเคาน์เตอร์ลิเลียนะครับส่วน carry ก็เชิงเชิงครับเฟนิกฮายาเชิงเชิงกันไม่มีอะไรครับแล้วก็ roam เราเป็นอาดูอินนะครับจริงๆใจผมมองเป็นโตโร่นะเพราะว่าตอนนี้ก็หลุดด้วยครับอ่ะเดี๋ยวไปรอดูในตัวเกมมาเลยดีกว่าครับว่าเกมนี้จะจบยังไงนะครับไปครับมาถึงฝั่งตรงข้ามก็เปิดมาเลยนะครับตัวจริงหรือเปล่าตอนแรกผมก็คิดว่ามาดีนะครับโอ้โหแต่ไปไปมาๆครับคนดูรอดูสถานการณ์หลังจากนี้นะครับบอกเลยซีฟู้ด
โอเคเดี๋ยวตาหน้าคัดนะถ้าแพ้เฮ้ยถ้าจริงเจอกูตบโอ้โหเอ้ยน้อง ฉลามน้อยเอ็งรู้ใช่ป่ะว่าพี่โดนแล้วนะตาเนี้ยฉลามน้อยงั้นกูขอตบมึงก่อนโอ้โห โอ้โห โดนน้องม.1เข้าไปเลยครับแซบอีหลีเลยแหละครับแบบนี้เอาดิ เอาดิ
ผมก็ไม่เคยเห็นน้องฉลามเปิดใครนะครับ
โดนไปแค่นั้นโดนไป
เอรันดอร์ตัวนี้น่าจะสวยมากครับโดนเด็กม.1 เปิด
ผมนี่ขึ้นเลยว่ะ
และเกมนี้ผมก็เล่นเป็นฉลามสายขวานออกบุรามาศาสตร์นะครับกำลังจะวิจัยเซตใหม่ให้คนดูอยู่
เอาจริงไปเลยได้ครับ
ทั้งคอมเมนต์ใน stream แล้วก็เพื่อนร่วมทีมบอกให้เอาจริงเลยครับเกมนี้
ไม่มีรูฟาร์มอ่ะโอเคมาดูตานี้กันก่อนครับ ฟาร์มไปเรื่อยครับ
ตอนนี้ก็ใกล้เข้าสู่ช่วง timing มังกรใหญ่จะเกิดแล้วนะครับก็ต้องมารอดูนะครับว่าใครจะเป็นคนได้มังกรตัวนี้ไปนะครับแต่เราต้องระวังเอรันดอร์มากๆนะเพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าเขาปากแซบนะครับแต่เป็นเพราะว่าตัวละครเขาชนะเราแทบหมดเลยนะตอนนี้ที่พยายามจะมา gank เดียวมาครับ combo คือว่ายน้ำมานะครับเปิดด้วย ulti ก็ได้นะครับถ้าเกิดจะเขมือบเข้าไปแบบนี้ครับแต่ว่าผมเล่นด้วย skill 2ก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็เกือบไปทุกคนเฉียดฉิวมากๆครับเบสมา gank ก่อนเอรันดอร์นะครับก็เลยทำให้แบบว่าเราได้เรียวมาไปก่อนถ้าเกิดว่าเอรันดอร์มาถึงก่อนผมกับน้องฉลามอาจจะแย่ครับแต่ว่าตอนนี้กำลังจะไป fight มังกรใหญ่ครับ
กำลังไปตรงกลางแรดถอยมาทางนี้แรด ถอยมา
และจังหวะนี้ไม่ใช่แค่เบสที่ cast นะครับคนดูทางบ้านก็ cast นะครับและก็มาหาดักเอาให้ครับจังหวะนี้เอรันดอร์เดินกลางน้ำแบบนี้ก็ ตะเกียงหล่นเลยนะครับแบบนี้ท่า signature ไปหนึ่งทีแล้วไปดูกันต่อ
ถ้าแพ้แพนด้า หน้าอายอ๋อจ้าแน่อ๋อจ้า
แล้วระหว่างที่ผมกำลังจะกลับไป timing ครับก็เจอเรียวมะอยู่กลางน้ำแบบนี้ก็ combo ล่ามากินแบบนี้โอ้ยหายเลยครับกำลังจะบอกว่าปกติไม่เห็นเด็กม.1 เปิดใครแบบนี้นะครับแต่ว่าจังหวะนี้ครับโอ้โหเรียวมะมาดักกลางน้ำครับหายเลยครับสายขวานด้วยนะครับที่ผมตกใจเมื่อกี้ถ้าเกิดเป็นโซลิเวอร์ยังพอได้ครับข้อความล่าสุดของเอรันดอร์ก็คืออ๋อจะ
อ๋อจ้าแต่โดน0-1 เฮ้ยพี่ไม่เคยเห็นน้องฉลามน้อย part นี้ว่ะ part เปิดคนอ่ะ
จริงครับทุกคนผมเห็นแต่น้องจะมาเฮฮา
เฮ้ยผมไม่เคยเห็นน้องฉลามน้อยเป็นเวอร์ชั่นนี้เลยอ่ะ
แต่ยังไงเราก็ห้ามประมาท
เวอร์ชั่นเปิดคนอ่ะ
และประเด็นในตัวที่ปากแซบดันเป็นตัวที่ชนะทางเบสด้วย
โดนน้องม.1เปิดเป็นไงล่ะ
ผมจะไปเอาคืนก็ต้องหาจังหวะดีๆครับเพราะว่าตอนนี้ damage มาช่วงกลางเกมครับจริงตอนนี้ผมก็ต้องไปวน timing red ครับแต่ก็แวะมาข้างบน
ผมไม่ให้แม้แต่ creep ตัวเล็กอะบอกเลย
เพราะว่าเผื่อมีอะไรให้ผมได้ gank บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆก็แอบแค้นรันดอร์แล้วแหละครับเอาตรงๆ <laughs> โอ้โหแล้วตอนนี้เลนล่างก็เดือดครับน้องฉลามก็ เล่นแพนด้าเป็นได้ยังไงผมก็ยังไม่รู้นะครับแต่ว่าน้องเขาก็เล่นค่อนข้างดีเลยนะครับตอนนี้เจอกับเรียวมาก็ไม่ได้ดูว่าจะเสียท่าแต่ว่าอย่างใดนะครับเดินกดเรียวมาซะด้วยซ้ำนะครับตอนนี้อาจจะมีพลังความแค้นก็เป็นได้ครับก็มาครับเบสตอนนี้เบสก็มาวน
ครับ
timing เลนแล้วนะครับการเล่น jungle ที่ดีก็คือการวน timing ให้ทันนะครับแล้วก็เลือกจุด gank ให้ถูกต้องนะครับตอนนี้ผมก็จะเลือกไปที่การ gank offlane นะครับเพราะว่าแพนด้ากับฉลามเหยียบเรียวมาก็น่าจะหายได้อยู่แล้วไม่ใช่เรื่องยากอะไรครับแต่ก็ต้องระวังถ้าเกิดว่าเอรันดอร์มาซ้อนเราก่อน
แล้วถ้าเปิดแล้วแพ้ก็หน้าแตกนะโอ้โห <laughs> ผมชอบอ่ะ
เด็กมันห้าว
เอ้ย
โอ้โหสุดจริงๆครับ
น้องม.1มันต้องห้าวขนาดนี้เลยเหรอพี่เบสงงว่ะ
และตอนนี้เรากำลังจะมาทำการ gank เรียวมาเพราะว่าเห็นเอรันดอร์โผล่กลางแบบนี้ก็เข้ามาใส่แล้วเรียวมาแบบนี้โอ้โห หายเลยแหละครับแบบนี้ท่าประจำตัวรอบที่3แหละครับ signature เลยนะครับแบบนี้คนดูขอมาเบสก็จัดให้ตอนนี้ถือว่า
ตอนนี้ครับ
timing เราดีกว่าเขามากๆครับแต่ก็อย่าประมาทเด็ดขาดครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องดูก่อนครับว่าเอรันดอร์น่าจะลงมารับเลนแทนหรือเปล่าครับหรือว่าอาจจะขึ้นบนเนี่ยคือสิ่งที่ jungle ต้องดูครับว่าควรจะทำอะไรต่อตอนนี้ผมว่าขี่อะไรล่ะไม่ได้ขี่มันว่ายน้ำไปเบสเอ้ยนั่นแหละครับจากนั้นเราก็มาวน timing blue เหมือนเดิมครับนี่คือหน้าที่ของ jungle ที่ถูกต้องเลยนะครับ combo ฉลามเวลาเข้าไป gank ผมก็แนะนำให้ว่ายน้ำไป skill 1แล้วก็เปิดด้วย skill ulti นะครับแล้วก็2 2 2
เอรันดอร์เท้ามี2 buff แล้วโอเค เรียวมาน่ากำลังเข้าเลน เอรันดอร์เอียงไหนดูแป๊บ
ใช่ครับเราจำเป็นต้องมองให้ดีครับว่าเอรันดอร์เขาจะทำอะไรแต่ว่าจังหวะนี้เขาจะเข้ามาเอากลางเบสนะครับแต่ว่าเบสพยายามจะเข้ามาบูครับแต่ก็ลืมไปว่าตัวแพ้ทางครับอย่าครับอย่าครับเบสอย่าไปแจก shutdown ครับท่องไว้ในใจครับ
เล่นเชิงทำเป็นจะกลับมาทำเป็นจะกลับมางงจะกลับมาเงา ตะคุบกระหม่อม โอ้ยแซบอีหลีแต่หนีอย่างเดียวครับโอ้ยแบบนี้ไม่ไหวแหละครับ แซบอีหลีเลยครับแต่ว่าหนีอย่างเดียวครับ
และจังหวะนี้น้องฉลามเอาอีกแล้ว
ฮานะเล่นรันดอร์แพ้ฉลาม <laughs> โอ้ย อย่างแซบเลยล่ะครับน้องม.1
เอาละครับจังหวะนี้ก็กลับมาวน timing เลนกันต่อครับแล้วแพนด้าเหมือนจะเข้าไปใส่เรียวมาเลยเรียวมาเจ็บหนักมากครับแต่ก็หนีออกไปได้ครับแบบนี้แล้วเอรันดอร์พิมพ์มาว่าอยู่ที่ทีมเดินเกมด้วยจ่าตลกอ้าวแบบนี้เขายอมรับเราหรือเปล่าครับเนี่ยว่าเราเดินเกมได้ดีกว่าเขาอะครับแต่ว่าเขาก็มา5นะครับผมก็มาคนดูทางบ้านและพวกเราไม่ได้จำกัด rank ไม่ได้จำกัดดาวไม่คัดตำแหน่งไม่คัดคนด้วย
อยู่ที่คนเล่นด้วยจ้า <laughs> ผมชอบอ่ะ
หลังจากที่พวกเราเป็นฝ่ายได้เปรียบครับก็มาเดินเกมที่เลนล่างครับแล้วก็พยายามจะเก็บเรียวมาแต่ก็ได้มาแค่ป้อมครับจังหวะนี้เห็น buff ฟ้าเอรันดอร์เกิดพวกเราก็ไม่รอช้าครับรีบบึ่งเข้ามาเลยครับแล้วก็เข้ามาทำเป็นตีบูครับมีเอรันดอร์ที่เห็นเบสครับแต่ว่าเรียวมาไม่เห็นเพราะว่าติด creep อยู่ก็เลยไม่เห็นแพนด้าแบบนี้เข้ามาย่ำกำหม่อมแล้วจังหวะนี้ยังไงครับ
ปุ้ม จังหวะนี้ก็มาตะคุบกำหม่อม
โอ้เราหายเลยครับแบบนี้แต่ว่าน้องฉลามโดนกบรวบมาเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วครับ combo 2พี่น้องแต่ว่าลิเลียน่าเหมือนจะหนีเข้าพุ่มไปแล้วแต่ว่าเบสก็เหมือนว่า damage ก็จะเริ่มมีก็เลยเข้าไปเอาลิเลียก่อนแต่ว่าโดนรวบมาแบบนี้โอ้โหหล่นเลย
แบบนี้ก็ซีฟู้ดเหรอครับ
โดนกบได้ครับโดนลิเลียได้ครับแต่โดนฉลามไม่ได้แหละครับเอ้ยไม่ใช่โดนเอรันดอร์ไม่ได้เลยครับโอ้ฉลามนั่นมันตัวผมเองครับอะไรครับเนี่ย
จังหวะนี้เข้ามาลำครับโอ้โหยังไม่ได้ครับแล้วยังไงต่อแบบนี้ครับเอรันดอร์พยายามจะเข้ามาหาเก็บตัวแทงครับแต่ว่าเหมือนจะไม่ง่ายครับมีแรงเข้ามาใส่โอ้แต่ว่าโอ้ยไม่ดีนะครับเหมือนจะผิดเหลี่ยมนะครับแล้วช็อตนี้โอ้แล้วเป็นจังหวะที่กล้องจับครับพี่ไม่ได้โฟกัสเองนะกล้องมันจับพอดี
โอ้โห โดนถอนแค้นเลยเหรอครับแบบนี้แล้วน้องฉลามน้อยเข้ามาครับพยายามจะเข้ามาแก้ไขให้พี่ชายคนนี้ครับ
แล้วตอนนี้เข้าสู่ช่วงนาทีที่6ติดเศษครับผมก็ยังวน timing blue อยู่ครับแต่ว่าถ้าเกิดถึง timing 8เมื่อไหร่ผมก็มองไปที่ Dark Slayer ตัว8นาทีทันทีนะครับตอนนี้และพิมพ์มาว่ามือมันวืดโอ้โหไม่เป็นไรครับเข้าใจ จังหวะนี้คนดูชวนเล่นเกมเตะบอลเฉยเลย
ขอบคน20ครับขอบคุณมากครับ
แล้วจังหวะนี้น้องฉลามเปิดก่อนอีกแล้วครับขนาดกดกับคนดูทางบ้านยังจะชนะเลยไม่ได้คัดคนอะไรประมาณนี้แหละครับโอ้โหเรียกได้ว่าน้องฉลามก็สดแหละครับพอตัวครับเปิดก่อนเหมือนกันครับตอนนั้นที่เกมพวกเราก็ยังไม่ได้เปรียบเลยแล้วก็เข้ามาจะตะคุบกบแบบนี้โอ้แต่ว่าไม่ได้ครับพยายามที่จะหาตัวที่เก็บง่ายๆก่อนครับถ้าเกิดว่าเข้าเฟนิกซ์เขาจะมี skill ไว้หนีอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือถ้าผมพยายามหาเก็บตัวที่มันง่ายๆผมก็จะได้รวยไวๆครับแล้วก็จะได้ไปปั๊มเอรันดอร์นั่นเองครับเพราะว่าเขาแซบอิหลีครับ และแล้วก็เดินทางมาถึง timing 8 นาทีครับซึ่งผมก็ไม่อยากจะเล่นเกมยาวอยู่แล้วครับเจอแบบนี้ยังไงก็ต้องอยากที่จะรีบจบครับเอรันดอร์ตอนนี้เขาก็ฟาร์มมารีบ boost ตังตามเบสมาครับก็ขึ้นไปที่1ของทีมฝั่งตรงข้ามและจังหวะนี้แพนด้าพยายามจะวนไปปิดเลี้ยวมาได้ minimap แบบนี้แล้วเก็บได้ไหมโอ้โหหายเลยครับสุดๆนะครับโอ้โห น้องแพนด้าเหมือนจะคลั่งแล้วนะครับแบบนี้แพนด้าที่มีของมันก็เก็บเลียวมาได้ไม่ยากนะครับแบบนี้แล้วเฟนิกซ์เข้ามาพยายามจะเข้ามาตะครุบแต่ว่าเหลี่ยมไม่ดีเลยต้อง ulti ออกมาก่อนครับ ulti นี่ก็ใช้หนีได้นะทุกคนใครที่เป็น main ฉลามก็สามารถใช้เข้าทำได้สามารถใช้หนีได้ครับตอนนี้เบสก็ขึ้นเป็นเลวทานชิ้นเต็มแล้วนะครับตอนนี้เพื่อที่จะเน้นไปเรื่องของความถึกแล้วก็บุราประสาทในช่วงของต้นเกมแบบนี้ก็ดีครับเพราะว่าปรับมาใหม่มีพลังชีวิตมาให้ด้วยครับ stack นี่คือไม่น้อยหน้ามูSpear of Longinus เลยครับและจังหวะนี้ก็มาเปิดคองกัน
ฟ้าเบสก็จะเกิดอีก15วิ
ฝั่งเขาก็เหมือนจะเริ่มขยับมาบีบดู dark ครับแต่ว่ากบมารวบแบบนี้ไม่ถึงเบสครับเบสพยายามจะ burst คองก่อนครับอันตรายครับโอ้แล้วลากลิเลียมาโหแล้วก็หิวคิวซะด้วยครับแต่ก็เตือนสติตัวเองว่าเบสเอาคองก่อนแล้วก็กลับมาเอาคองมาจนได้ครับแบบนี้แล้วแพนด้าไปไล่ล่าเลียมาอยู่ข้างล่างเลนบนแล้วเก็บเลียมาได้แบบนี้เหมือนจะลึกเกินไปครับน้องฉลามน้อยดูใน minimap แล้วโดนปิดแบบนี้ก็ คิดว่าไม่ได้ครับตอนนี้โหน้องฉลามน้อยโดนคืนบ้างครับแบบนี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเล่นห้าวเลยนะครับกล้าแลกกล้าลุยครับแบบนี้เล่นสไตล์นี้ก็ถือว่าถูกตลาดครับ entertain คนดูแบบนี้คนดูชอบครับนี่ โอเคครับตอนนี้ผมก็กลับมาวน timing เหมือนเดิมครับไม่ว่าจะผ่านไปกี่นาทีนะครับ jungle ก็ยังคงต้องทำการวน timing นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญหรือว่ามันเป็นหน้าที่ของ jungle เลยนะเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าเล่นป่าไม่เก่งหรือว่าอาจจะเอ้ยผมฟาร์มยังไงก็ไม่รวยก็อย่าลืมวน timing แบบเบสนะครับ
กำลังไปบนครับผมกำลังไป อาดูอินถอยก่อนอึ๊บแข็งใจกดเกาะ
จังหวะนี้เห็นอาดูอินกำลังโดนเอรันดอร์ไล่ตีครับโดนรังแกครับเพราะว่าแท้งมันก็แพ้รันดอร์อยู่แล้วแบบนี้ก็มาเขมือบใส่เอรันดอร์แล้วเหมือนจะลากโดนด้วยครับพยายามใส่ skill ทุกอย่างที่มีครับเล่นเชิงออกมาก่อนด้วยความถึกของฉลามก็ยังทำให้เรายืนบทยืนบี้ได้นานแบบนี้แล้วก็เข้ามาสะบัด skill 2ไม่พลาดครับโอ้โห
พี่เบสเชียร์ทีมไหนโปรหนึ่ง
ขอบคุณ20นะครับแบบเชียร์ทุกทีมเลยครับ
ตอนนี้เอรันดอร์ก็เหมือนจะเริ่มหมดมุกแล้วครับ
แบบดูเอามันนะครับผม
คือจะมาไล่ปิดแท้งอะไรก็ไม่ได้ครับเบสตามมาตลอดนะครับจะไปไล่ปิดตัวบางๆอย่างแพนด้าก็มี damage แล้วแบบนี้ครับแพนด้ากระโดดเข้าไปย่ำแบบนี้แล้วเก็บเรียมาได้ไม่ยากครับโอ้โหเรียกได้ว่าซีฟู้ดเลยแหละครับแบบนี้
จะมาขุดบ่อล่อปลาเหรอครับแบบนี้แล้วไมอามี่ไม่ยอมเหรอครับ
เดี๋ยวเบสมาไล่เรียงลำดับการออก item ให้ใหม่นะครับก็คือเราจะออกไปขวานฟาร์มเล็กก่อนรองเท้ากันซีซีนะครับจากนั้นออกมูลาชิ้นเต็มนะครับกลับไปย้อนออกขวานฟาร์มชิ้นเต็มเนาะแล้วก็มาที่มูลเอ้ยไม่ใช่มูลามาที่โอมิอาร์มนะครับจากโอมิอาร์มเสร็จก็มาที่ดาบวีคแล้วก็ พอได้ดาบวีแล้วก็ปิดด้วยดาบแดงเลยครับแต่หลายคนอาจจะบอกเฮ้ยไม่มีเกาะเกิดหรอพี่คือเกาะเกิดมีครับแต่ว่าเราจะเอามาสลับกับดาบวีตอนที่เรามีของแล้วนั่นเอง
อุ้ยเอรันดอร์ได้ kill แล้วนะเอรันดอร์ได้ kill แล้วนะ
เอรันดอร์ได้ kill แบบนี้ไม่ดีครับเขาจะเริ่มฟื้นนะครับ
โอ้ยเอรันดอร์ตังมาแล้วด้วยครับ
แล้วจังหวะนี้มีซูก้าของน้องฉลามน้อยกระโดดจะเข้ามาแลกเอรันดอร์แต่ก็เกือบจะเสียท่าตัวเองไปเหมือนกันแล้วมีเรือมาขี่สเก็ตบอร์ดมาแบบนี้แหละครับ ผมเลยอยากจะเข้าไปจริงๆเลยครับช็อตนี้นะโอ้โหแต่ก็คิดในใจครับอย่าประมาทครับเบสต้องตั้งใจเล่น
แล้วจังหวะนี้เข้ามางับกำหม่อม
เอาละครับจะปิดเกมนี้ได้ไหมครับ
ว้าขำเฉยเลยอ่ะงงแป๊บ
แรกๆมาจะตบครับหลังๆมาไปออกลูกขำแหละครับโอ้ยแบบว่าแซบอีหลีแต่ว่าหนีอย่างเดียวครับแต่ตอนนี้เหมือนจะไม่ดีครับฮายาเตะเหมือนจะตกรถครับโอ้แล้วโดนลินาน่าเกือบจะเก็บไปได้แต่ว่าเป็นฝ่ายที่เก็บลินาน่าไปเองนะครับแบบนี้โอ้โหแล้วน้องแพนด้าพิมพ์อะไรอีกแล้วครับเนี่ยยืนนิ่งแบบนี้
ฮ่าฮ่าอะไรดีใจเหรอเสียดาว
เรียกได้ว่าผมไม่ต้องพิมพ์อะไรสวนกลับไปเลยครับน้องฉลามจัดให้หมดแล้วแล้วเปิดแรงด้วย
เขาก็ต้องไปทางขำแล้วไงน้องมันไปทางอื่นไม่ได้แล้วไงตอนเนี้ย
แต่ว่าตอนนี้พวกเราก็ยังขึ้นบ้านไม่ได้เลยครับ
ทำทรงแซบอีหลีแต่วิ่งหนีอย่างเดียวแบบนี้ไม่เอา
แล้วจังหวะนี้ผมก็กลับมาวน timing เหมือนเดิมครับแล้วเห็นว่าน้องฉลามกับน้องแลสกำลังจะไปดักเอรันดอร์อยู่ข้างหน้าของเลนบนครับแล้วเหมือนมีกบจะเปิดตามาแบบนี้น้องแพนด้าเหมือนจะเสียท่ากระโดดเข้ามาแลกแบบนี้แล้วพยายามจะเข้ามาตะครุบโอ้โหแล้วเหมือนจะไม่นัดกับเพื่อนร่วมทีมแล้วครับแบบนี้โอ้โหคนละทิศคนละทางเลยนะครับ
เป็นจังหวะแบบ ไถแบบไม่ได้นัดกันนะครับเมื่อกี้
ถือว่าน้องแลสคนดูทำบ้านทำได้ดีมากๆครับใน play นี้ครับแล้วเบนก็พยายามที่จะเข้ามาตัด wave บนครับเพื่อที่จะไปเปิดทางด้านของ Dark Slayer เพื่อที่จะปิดเกมนี้ครับโอ้โหแต่ว่าตอนแรกเห็นแค่เฟนิกซ์ครับชะโงกหน้าไปอีกทีไม่ได้มาแค่เฟนิกซ์นะครับโอ้โหไปก่อนแล้วครับแบบนี้
ไม่ประมาทครับเราต้องไม่ประมาทแล้วฝั่งเขาแซบอีหลีครับแล้วเขามา5ด้วยครับ
เก่งไม่กลัวครับกลัวมาเยอะครับคำนี้ไม่เกินจริงครับแล้วแบบนี้ครับพยาเตะเข้ามาเปิด Dark รอแล้ว
อย่างนี้เรียกหมาจนตอกผมไม่ต้องทำอะไรเลยน้องม.1 เปิดให้ผมอยู่เนี่ยคนดู
แล้วจังหวะนี้ผมกำลังจะรีบไปคลองครับเพราะว่าเอรันดอร์เขายังไม่เกิดนะแต่ว่าเขามีกบอาจจะเปิดตาเข้ามาแล้วเขาพยายามจะเข้ามาแย่ง Dark เราครับ
เฮ้ยเขาได้ Dark โอ้โหเขาแอบเปิด Dark 12
โอ้โหแบบนี้เสียคองขอเอาคนแทนได้ไหมล่ะครับไม่ไหวนะครับแบบนี้เขาพยายามจะเข้ามา skill 2ชิงชิงกดดาบวีแล้วพยายามจะไปต่อด้วยพลังความแค้นแบบนี้ครับเสียคองแต่ได้คนล่ะครับโอ้โหท่าประจำตัวเอาแต่ไม่รอดแล้วเอรันดอร์พยายามจะเข้ามาช่วยเรียวบ้าแบบนี้โอ้โหน้องฉลามน้อยเก็บหายหมดเลยเลยครับแบบนี้โอ้โหสุดจริงๆครับ
แบบนี้ก็ 10-02 เลย 12-8 ครับแบบนี้โอ้ยน้องสกอร์น้องกับพี่เหมือนกันเลยอ่ะ เฮ้ย สกอร์น้องกับพี่เหมือนกันเลยอ่ะ
เรียกได้ว่า combo 2พี่น้องเหรอครับแบบนี้ก็น่าจะจบแล้วล่ะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับในเกมนี้นะครับโอ้ย ปากอย่างซิ่งแต่วิ่งอย่างเดียวล่ะครับแบบนี้ก็ไม่ไหวเลยครับจบไปครับ
ทำทรงเอรันดอร์ทำทรงอยากจะวิบวับจะยังโดนฉลามไล่งับแบบนี้ไม่เอาโอ้ยตะเกียงหล่นเหรอครับแบบนี้ ขอบคุณ20 ครับ
น้องเป็นเด็ก
อันนี้ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าน้องฉลามเขาขอโทษมาแล้วนะครับที่ไปพิมพ์ใส่ฝั่งตรงข้ามเพราะว่าเขาพิมพ์มาก่อน
สกอร์เหมือนกันแต่พี่ไม่ได้เหรียญทอง
แต่ฝั่งตรงข้ามนี่ไม่น่าจะมีขอโทษนะครับน่าจะมีขออีกนะครับเบสว่า
โอ้โห ทำทรงอดีต100 ดาวโอ้โหทำทรงอดีต100 ดาวแต่โดนผมลอดกลางแม่น้ำเปล่าๆแบบนี้ก็ไม่เอาโอ้ยไม่คล้องเอาออกอันนี้โอเคครับก็ผ่านไปแล้วครับก็ไม่มีอะไรครับนะผมก็ไม่รู้ตอนแรกผมก็คิดว่าจะมีอะไรที่ไหนได้ก็ไม่ได้มีอะไร
ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบหรือว่าสนุกไหมอะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับหรือว่ารอคอนเทนต์อะไรจากเบสอยู่ช่วยคอมเมนต์บอกกันทีนะครับฝากกดไลค์อะไรให้เบสด้วยนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับเพื่อนๆช่วยกดติดตามให้เบสเป็นกำลังใจให้เบสทำคลิปออกมาด้วยนะครับเพราะว่าทุกการกดติดตามของทุกคนโอลินพันและทุกคนทุกการกดติดตามของทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับสตรีมเมอร์อย่างผมมีแรงลุกขึ้นมาตัดคลิปจริงๆนะครับผมพูดจริงๆช่วยกดติดตามให้เบสหน่อยครับและขออีกนิดนึงนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆจะเติม ROV นะครับก็เหมือนเดิมเลยเพื่อนๆฝากเติมที่พ่อมด Clever Pay ใส่ Code MYRMIE Miami 001 ให้เบสด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้รับส่วนลดของเพื่อนๆเองด้วยคุ้มมากๆครับแล้วเขาก็จะได้ support เบสต่อเพราะว่า Code ที่คนดูใส่จะไปเด้งที่ทางเขานั่นเองครับและใครที่ solo rank ชอบแพ้บ่อยๆไปดู combo จบไวที่เบสทำมาให้คนดูเอาไปใช้กันด้วยนะครับในคลิปก่อนหน้านี้เองนะครับเบสบอกเลยว่าใครที่แบบแพ้เยอะๆลองดูครับเพราะว่ามันไม่ต้องใช้เลยแค่ใช้ทีมเวิร์คแล้วก็ตัวที่เบสเซตไว้ให้จะได้ดาวคืนกันนะครับ